ดูไบแล้วเป็นช็อกโกแลตครับโคนยังร้อนนะครับวางมือนะครับ
ขอบคุณค่ะ มามาลองชิมกันค่ะ ระวังร้อนนะคะ ครีมคือแบบจุกๆ เป็นไงคะ เข้าเมืองครั้งนี้ได้กินทุกอย่างเลยที่อยากกิน อืมอืมช็อกโกแลตอร่อย คูนาฟ่ากันที่เรารอคอยมานานมาก อืมมันกรอบๆ มันกรอบๆเนาะไอตัวคูนาฟ่าคือตัวที่มันอยู่ในช็อกโกแลตดูไบอ่ะอืมอร่อยอ่ะอืมอร่อย ไอศครีมเป็นรสพิทาชิโอ อร่อยจ้า